นี่สิมาเย็บกระเป๋าใส่เงินเด้อจ้ะพี่น้อง กระเป๋าใส่เงินยามเราไปแล่นเนาะ กระเป๋าอันเก่ามันขาดแล้ว เฮ็ดอันใหม่ใส่เงิน เราก็ตัดสี่เหลี่ยม ตัดสี่เหลี่ยมธรรมดานะจ้ะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าธรรมดา เฮ็ดกระเป๋าใส่เงินกัน เฮ็ดง่ายๆ จ้ะ เฮ็ดใส่เอง เฮ็ดใส่กระเป๋าใส่เงินเจ้าของเอง ก็สิเย็บนี่ เย็บหัว เย็บท้าย เย็บท้าย เย็บมันนี่ เราก็เว้นระยะไว้ เว้นไว้ตรงนี้ 1 นิ้ว อันนี้เราเฮ็ดใส่เอง เราบ่ต้องโค้งก็ได้เนาะ ผู้ใดมีเครื่องโค้งก็โค้งได้เด้อจ้ะ กันมันแตกมันรั่วเนาะ แล้วเราก็กลับออกมา กลับออกมาแบบนี้ แล้วเราก็ใส่เชือกยางอันนี้ เราก็พับตรงนี้ลงไปเด้อจ้ะ พับลงไปให้มันเข้า พับลงไปแบบนี้ 1 นิ้วมันบ่ เราก็พับส่ำนี้ บ่ให้ส้นมันแลบออกมาเนาะ ก็วนไปตามนี่แหละจ้ะ วนไปตามยางเลย เห็นบ่ เห็นบ่ อันนี้เป็นการเย็บกระเป๋าใส่เงินเองเด้อจ้ะ ง่ายๆ เศษผ้าเพิ่นที่มันเหลือเนาะ เป็นเศษผ้า เราบ่เอาแล้ว เราก็เอาถิ่ม เราก็เอามาใช้ประโยชน์ นี่ไง เสร็จแล้ว น่ารักบ่ นี่ อันนี้เป็นกระเป๋าเก่าของเราเนาะ เราก็สิเอาถิ่มใส่กระเป๋าใหม่ อันนี้กระเป๋าเงินไว้ไปจับจ่ายตลาดเนาะ ยามมื้อเช้า เราสิพกง่ายพกสะดวกนะจ๊ะ คล้องแขนไว้ นี่ประมาณนี้ กันหล่นนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณที่เบิ่งคลิปเด้อจ้า ขอบคุณที่ดูคลิปให้นะคะ